Camry EXTERMO ปี 2017 ไมล์แท้ 40,000 โล เจ้าของมือเดียวคู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบ ประกันภัยชั้นหนึ่งก็มีอยู่ แต่รถคันนี้ body ไม่ใช่เกรด A ครับ ถ้าออกมาทำคลิปแล้วพูดไม่ตรง ผมไม่ทำ
สนับสนุนโดยวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพดี รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา มองหารถมือสองต้องที่วิสารออโต้คาร์ .com
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมเบียร์วิสารออโต้คาร์ครับ วันนี้อยู่กับรถเข้าใหม่นะครับ นี่คือ TOYOTA CAMRY ครับ 2.0 G EXTERMO ปี 2017 เป็นตัว Minor Change สีดำครับท่านผู้ชม ออกห้างป้ายแดง 1,525,000 บาท วันนี้ผมขาย 629,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้เนี่ยนะฮะ ไมล์ใช้งานไปแค่ 45,000 โล รับประกันว่าไมล์แท้นะครับเจ้าของมือเดียวเห็นไหมฮะ คู่มือกุญแจสำรอง book service อยู่ครบๆเขาซื้อสดออกห้างเลยนะฮะท่านผู้ชมไม่ผ่านไฟแนนซ์ในเล่มทะเบียนเนี่ยเบอร์เดียวลำดับเดียวเท่านั้นนะฮะแล้วที่สำคัญเลยนะครับรถคันนี้เนี่ยนะฮะยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งจากทิพยะอยู่นะครับยังมีอยู่เจ้าของเดิมก็ติดมาให้ด้วยนะครับใครสนใจนะบอกได้เลยว่าต้องดูคลิปนี้ให้จบผมเปิดคลิปไปแล้วนะฮะว่า body มันไม่ใช่เกรด A นะฮะถ้าสนใจแล้วคุณดูคลิปจบคุณจะรับได้หรือไม่ดูให้จบแล้วกัน ผมเชื่อว่าคุณตัดสินใจได้แล้วกันนะฮะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เดี๋ยวเริ่มกันจากด้านหน้าครับท่านผู้ชมเห็นไหมฮะรถเป็นสีดำนะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับมีไฟ daytime มาให้ไฟตัดหมอกมีมาให้เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้ามีมาให้เจ้าตัว EXTERMO เนี่ยนะฮะเขาจะมีสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะฮะสเกิร์ตด้านหน้าเห็นไหมครับก็จะมีแหลมๆยื่นๆออกมาก็สวยงามนะฮะดูสปอร์ตลงตัวนะครับเลขทะเบียนท่านผู้ชม 6กไก่ออ่าง7577ครับอ่ะสวยงามแล้วล่ะนะท่านผู้ชม step ต่อไปเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างกันครับผมเปิดคลิปไว้ว่านะฮะท่านผู้ชมว่ารถคันนี้เนี่ยนะฮะไม่ใช่ body เกรด A นะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยนะฮะบอกตรงๆเลยก็คือรถคันนี้มีการจิ้มด้านหน้ามานะฮะมีการไปชนท้ายรถคันด้านหน้ามานะครับแต่มันจะหนักแค่ไหนนะฮะเดี๋ยวดูตามผมไปนะอย่าเพิ่งเชื่อผมนะเดี๋ยวดูตามผมไปแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมว่าแบบนี้เขาเรียกว่าชนหนักไหมนะครับไม่ปิดบังนะฮะท่านผู้ชมจริงๆแล้วผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องบอกนะฮะผมก็รีวิวตามเนื้อผ้าไปว่ารถคันนี้สวยคัดสภาพเกรด A ก็ว่าไปตามน้ำไปนะฮะแต่มันไม่จริงใจอะนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปโกหกกันทำไมนะฮะสุดท้ายแล้วผมแค่นำเสนออะไรที่มันตรงไปตรงมาเท่านั้นผมไม่สามารถควักเงินในกระเป๋าของลูกค้าออกมาได้นะถูกไหมฮะ ผมเปิดเผยหมดทุกอย่างสุดท้ายแล้วคนตัดสินใจคือคุณ จะซื้อไม่ซื้ออยู่ที่คุณผมกำหนดไม่ได้บังคับไม่ได้นะฮะแค่รีวิวให้เห็นชัดเจนเท่านั้นไปเองครับ เริ่มจากฝากระโปรงหน้าท่านผู้ชมรถคันนี้มีการซ่อมฝากระโปรงหน้ามานะครับมีการซ่อมมามีการจิ้มฝากระโปรงหน้านะฮะเนี่ยนะฮะแต่ซ่อมศูนย์นะประวัติศูนย์นะครับจากโตโยต้านะครับก็คือเขามีประกันภัยชั้นหนึ่งเขาก็ซ่อมศูนย์แหละครับท่านผู้ชมมันมีการจิ้มมีการทำสีมานะฮะตรงนี้นะครับแต่มันไม่หนักมันคือฝากระโปรงแท้ฝากระโปรงเดิมนะฮะแต่มีการเก็บรายละเอียดมาใหม่นะครับหมุดเดิมยังอยู่นะฮะท่านผู้ชมมันมีแค่รอยบุบอะนะบุบแล้วเขาก็ทำเก็บงานให้มันเรียบร้อยนะครับไล่เรียงมาน็อตฝากระโปรงจะขยับเห็นไหมครับน็อตฝากระโปรงจะขยับมีการแกะมีการถอดนะฮะแต่ตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่เห็นไหมฮะพอนี้มาดูซุ้มโช้คต่อไปเลยซุ้มโช้คเดิมเห็นไหมครับ marking ต่างๆยังอยู่น็อตแก้มนะนี่คือแก้มแก้มก็มีการแกะครับท่านผู้ชมนะฮะมีการแกะนะครับเห็นไหมมีการแกะนะครับแต่ผมจะดูว่ามันไม่เข้าโครงสร้าง ไม่เข้าโครงสร้างเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมผมขออนุญาตแกะคานหน้าก่อน แกะฝายิวช่วยพี่แกะนี่หน่อยเดี๋ยวเราดูไปสดๆเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวหมุดจะล่วงหายนะโอเคผมมีผู้ช่วยนะท่านผู้ชมอากาศร้อนๆนี่เป็นหาอะไรออกยังแกะฝาครอบออกแล้วท่านผู้ชมนะทีนี้จะเห็นคานด้านหน้าเลยเช็ดให้เห็นเลยนะรถมันเพิ่งเข้านะเห็นไหมครับตาปั๊มยังอยู่นะ 9R ยังอยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชมไล่เรียงไปนะฮะ marking นะจุดแต้มสีต่างๆยังอยู่เนี่ยคานยังคานเดิมนะเลข 9 ยังอยู่เห็นไหมครับท่านผู้ชมไล่เรียงไปเลยนะฮะจนถึงด้านนี่ด้านซ้ายของตัวรถฝั่งนี้จะเป็น 9L ยังอยู่ครับคานด้านล่างนะฮะโอเคหัวแชสซีนะฮะทั้งซ้าย และขวาเดิมครับท่านผู้ชม แบบนี้ไม่หนักแน่นอน รับประกันได้เลยว่าไม่ชนหนักแน่นอนนะฮะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยน ไม่ใช่เพิ่งดิ นะหลายปีแล้ว กี่ปีเนี่ยปีกว่านะ แบบนี้ไม่หนักแน่นอนไล่เรียงมาจนถึงซุ้มโช้คท่านผู้ชมเห็นไหม ซุ้มโช้คมี marking ต่างๆความสม่ำเสมอของสีเม็ดอาร์คยังอยู่ซอกเดิม ซอกเดิมท่านผู้ชม นะฮะซอกเดิม โอเค ทีนี้มาดูเครื่องยนต์ แกะให้เห็นไปเลย เครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะท่านผู้ชมเบนซินล้วน นะฮะดูฝาสูบไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีการเปิดฝามาก่อนนะ แห้งๆเลยท่านผู้ชมผมสตาร์ทอยู่เห็นไหมครับ รถคันนี้ 2.0 ลิตรนะให้กำลัง 167 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 199 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะ นะฮะห้องเครื่องสะอาดนะ นี่น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนเห็นไหมครับท่านผู้ชมใสๆเลย เห็นไหม ใสๆเลยเนี่ยสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะ โอเค ผมสรุปให้เลยครับ โตโยต้าคันนี้นะฮะ Toyota Camry คันนี้ไมล์ 45,000 โลไมล์แท้รถมีจิ้มหน้ามานะครับมีการซ่อมฝากระโปรงมามีการ ซ่อมแก้มขวาชิ้นนี้มานะฮะแต่ไม่เข้าโครงสร้างท่านผู้ชมนะฮะแล้วก็ประวัติการเก็บงานเนี่ยอยู่ใน ศูนย์โตโยต้าอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าเขาใช้บริการของโตโยต้าแบบนี้สำหรับผมนะผมไม่ได้เรียกว่าชนหนักครับท่านผู้ชม นะฮะ ไม่จำเป็นต้องบอกถูกป่ะ ไม่จำเป็นต้องบอกแต่รีวิวแล้วอะนะฮะ ก็รีวิวอะไรที่มันชัดๆไปเลยนะฮะตรงๆไปเลยสุดท้ายแล้วท่านผู้ชมก็จะเป็นคนตัดสินเองแหละนะฮะว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อนะครับคันนี้นี่ความจริงเป็นอย่างนี้ครับ มาต่อกันที่ด้านข้างครับท่านผู้ชมล้อแม็กอลลอยนะฮะนี่ลายของ Extimo เลยนะสีเทาปัดขอบเงินมาพร้อมกับยาง ดันลอป สภาพยางไม่ได้แล้วท่านผู้ชมนะฮะต้องเปลี่ยนแล้วนะฮะยางปีลึกเกินไปนะครับนี่คือจุดด้อยของคันนี้นะฮะจุดด้อยเรียกว่าจุดด้อยปะ เรียกว่าจุดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะฮะ แก้มด้านขวามีสัญลักษณ์โตโยต้านะฮะ VVTi นะครับ ชายล่างเห็นไหมท่านผู้ชมเป็นสเกิร์ตเห็นไหมฮะสเกิร์ต Extimo นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะมาพร้อมระบบ smart keyless ดูคิ้วกระจกดิท่านผู้ชมนะฮะทั้ง 4 บานตัดด้วยโครเมียมสวยงาม นะครับ โอเคมาถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะเดี๋ยวผมพาดูโครงสร้างประตูบานแรกกันเลยครับ มาเปิดประตูมานะครับแบบนี้เดิมๆครับประตูเดิม นะท่านผู้ชม โอเค นะครับ ซอก นะ โอเคนะฮะทีนี้มาดูกระดูกงู นะเอาเดี๋ยวแผ่นไปก่อนลืม แผ่นไปก่อนว่าลุยน้ำจมน้ำมาไหม นะฮะให้เห็นเลยเดิมๆเห็นไหมครับท่านผู้ชมหัวน็อตใสๆ นะครับ ชัดเจนครับ ต่อมากระดูกงูนี่ นะเม็ดอาร์คชัดๆนะครับเห็นไหมฮะ คมๆเลยนะฮะด้านบน แล้วก็มาชายล่าง เห็นไหมครับ เม็ดอาร์คชัดๆเลยนะสติกเกอร์ต่างๆยังอยู่หมุดกรประตู นะฮะเห็นไหมฮะหมุดบานพับน็อตบานพับประตูบานถัดไปเห็นไหมครับเดิมๆ โอเค บานแรกผ่านบานที่2ดูเหมือนเดิมครับ นะดูตะเข็บนะ ชัดเจนครับท่านผู้ชมแบบนี้นะฮะ กระดูกงู นี่ เห็นไหมฮะ เดิมๆ โอเคใส่คืนให้เรียบร้อยด้วยนะ แล้วก็ดูชายล่าง เห็นไหมครับ ชัดเจน นะเม็ดอาร์คชัดๆครับ โอเค ผ่านนะครับต่อมามาดูด้านท้าย ด้านท้ายก็สวยงามนะฮะท่านผู้ชม มีสัญลักษณ์ TOYOTA CAMRY 2.0 G D4S นะฮะหัวฉีด D4S EXTERMO ตัวนี้มีกล้องมองหลังมีเซ็นเซอร์ด้านท้าย 4 จุดนะฮะปลายท่อด้านหลังเป็นปลายท่อคู่ด้วย นะฮะนอกจากมีสเกิร์ตแล้วยังมีสปอยเลอร์เห็นไหมฮะท่านผู้ชมเล็กๆสวยงาม อ่ะเปิดดูโครงสร้างกันครับ ดูตะเข็บนะฮะท่านผู้ชม เดิมๆไล่เรียงไปนะฮะดูร่องน้ำนะสะโพกเนี่ยเห็นไหม ร่องน้ำรางน้ำเม็ดอาร์คต่างๆนะรอยเชื่อมของสะโพกด้านขวา กับรอยเชื่อมของสะโพกด้านซ้ายนะครับเหมือนกัน นะครับแล้วก็ไล่เรียงเข้าไป นะฮะแบบนี้เดิมๆต่อมามาดูที่เก็บสัมภาระท้ายรถเห็นไหมฮะกว้างนะท่านผู้ชม กว้างนะฮะแล้วก็มีล้อแม็กมาให้ด้วยนะยางอะไหล่เป็นล้อแม็ก นะครับแม่แรงอะไรต่างๆอยู่ครบนะฮะ พื้นสวยนะดูดิ นี่ พื้นสวยด้านนี้อีกด้านหนึ่ง เห็นไหมฮะไม่มีรอยติดตั้งก๊าซแก๊สมาก่อนท้ายไม่มีชน นะฮะสันลอนยาแนวต่างๆครบคัน นะครับสวย โอเคนะครับต่อมามาดูแถบซ้ายครับ มา บานที่3ดูตะเข็บเหมือนเดิมนะฮะท่านผู้ชมไล่เรียงลงไป นะฮะเดิมๆ โอเคก็มาดูกระดูกงู เห็นไหมฮะชัดๆแบบนี้ ดูอย่ามักง่ายนะ ดูให้ครบทั้ง4บานทั้งด้านล่างด้านบน นะเงินอยู่ในกระเป๋าเรา นะฮะจะควักจะจ่ายออกไปก็ต้องดูให้มั่นใจดูให้แน่ใจเท่านั้นเองนะฮะหลายแสนนะคะ เห็นไหมครับผมจะดูครบทั้ง4บานดูสันลอนก่อนเห็นไหม ขึ้นรูปเห็นไหมครับเดิมๆ บานสุดท้ายแล้วนะฮะนี่เม็ดอาร์คชัดๆคมๆเห็นไหมครับท่านผู้ชม ใส่คืนให้เรียบร้อยต่อมาชายล่างที่เสา B มีไฮไลท์อยู่นะด้านซ้ายนอกจากเม็ดอาร์คตรงนี้แล้วก็จะมีแผ่นเพจอยู่ เห็นไหมครับแผ่นเพจสีดำ จะบ่งบอกว่ารถคันนี้เลขตัวถังอะไรเลขเครื่องอะไรนะรถนี่ September นะ September 17นะครับท่านผู้ชม โอเคสวย หลังคาก็ บางๆ สรุปให้เลยนะฮะนี่คือ TOYOTA CAMRY EXTERMO นะฮะ 2.0G ปี 2017 สีดำไมล์ 45,000 เจ้าของมือเดียวอุปกรณ์ครบ นะครับตำหนิของรถคันนี้เลยนะฮะ ไมล์น้อยเนี่ยถือข้อดีตำหนิเลยคือยาง4เส้นนะฮะสมควรที่จะต้องเปลี่ยนใหม่รถคันนี้มีจิ้มหน้ามาซ่อมฝากระโปรงหน้ามาแก้มด้านขวามาตรงนี้บอกไปแล้วนะฮะแต่โดยส่วนตัวที่ผมดูแล้วแบบนี้ ไม่ถือว่าชนหนักนะครับ ในเมืองผู้หญิงใช้ หยิบเล่มทะเบียนหน่อย เดี๋ยวขอดูก่อนว่าผู้หญิงอายุเท่าไหร่ นะฮะ ผู้หญิงใช้ก็อาจจะ เบรกไม่ทันนะฮะมีการจิ้มด้านหน้าบ้างนะฮะแต่มันไม่ได้ชนเข้าไปจนถึงแบบว่าหัวแชสซีทั้งซ้ายและขวาบิดงอเสียทรงนะครับไม่ใช่ ขอเล่ม ขอดูอายุเจ้าของเดิมหน่อยท่านผู้ชม โอ้โห2495กี่ปีแล้ว70กว่า เป็นเรียกว่า คุณอาแล้วกันนะฮะเรียกว่าคุณอาแล้วกันนะครับ ผู้หญิงใช้มือเดียวซื้อสดด้วย นะฮะ ไม่ได้แต่งอะไรเลยนะฮะเดิมๆไม่ได้แต่งไม่ได้แบบ ภายในเดิมหมดนะฮะท่านผู้ชมอ่ะ body เนี่ยโอเคแล้วนะฮะผมบอกไปหมดแล้วหมดเปลือกแล้ว step ต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารจนถึงการขับขี่ครับ มาต่อกันที่ภายในห้องโดยสารครับท่านผู้ชมนะฮะของเจ้า Camry 2.0 G EXTERMO คันนี้นะฮะ ภายในตกแต่งด้วยสีดำนะฮะสีดำหมดเลยนะฮะจะมีหลังคาที่เป็นสีเทานะฮะท่านผู้ชมมาเริ่มจากแผงข้างก่อนนะฮะแผงข้างเนี่ยนะฮะจะมีแผงข้างประตูนะท่านผู้ชมจะมีม่านเห็นไหมครับ มีม่านด้านข้างมาให้นะครับมือเปิดเป็นโครเมียมนะฮะบุหนังนะฮะที่เท้าแขนสภาพดีนะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้กระจกไฟฟ้าขึ้นลงอัตโนมัตินะฮะทั้ง4บานเลยนะครับ นี่มีเขาเรียกว่าที่เขี่ยบุหรี่นะฮะท่านผู้ชมแต่สมัยนี้เขาไม่ดูดบุหรี่กันแล้วนะฮะ ด้านล่างก็ยังมีที่ใส่ขวดน้ำที่ใส่แก้วน้ำนะครับค่อนข้างใหม่ครับท่านผู้ชมนะฮะบ่งบอกว่ารถคันนี้ 40,000 โลนะครับก็สมเหตุสมผลกันนะครับ มาต่อกันที่เบาะครับท่านผู้ชม เบาะเนี่ยนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะฮะหนังยังตึงอยู่นะท่านผู้ชม โอเคแบบนี้ใช้งานน้อยนะฮะใช้งานน้อยเนี่ยเบลต์ยังใหม่อยู่นะฮะเห็นไหมเบาะหนังสีดำเดินด้วยด้ายสีแดงในสไตล์ของ Extremo นะฮะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวทดลองนั่งหน่อยนะฮะ Camry เนี่ยนั่งสบายอยู่แล้วนะฮะท่านผู้ชมห้องโดยสารกว้างนะครับ legroom headroom เหลือๆเลยนะฮะเบาะยังใหม่อยู่เห็นไหมตรงนี้ปรับไฟฟ้าได้ นะครับเป็นเบาะเนี่ยเดินด้วยด้ายสีแดงตะเข็บด้ายแดงกระเป๋าจิงโจ้มีมาให้นะครับคอนโซลตรงกลางเป็นลายไม้นะฮะแล้วมีช่องแอร์ให้2ช่อง นะครับ บนหลังคาก็มีมือจับ เสาซีมีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะ นี่ ที่เท้าแขนท่านผู้ชม เป็นบุหนังนุ่มๆเลยนะลายไม้ใหม่นะครับใส่ขวดน้ำใส่แก้วน้ำได้นะฮะตรงนี้ยังมีช่องล้วงไปหยิบสัมภาระท้ายรถได้นะครับท่านผู้ชม คอนโซลด้านหลังนะฮะจะเป็นม่านไฟฟ้านะฮะท่านผู้ชมยังใหม่อยู่นะฮะเป็นพรมกำมะหยี่ต่างๆใหม่สภาพโดยรวมเนี่ยโอเคเลยนะฮะสำหรับรถที่วิ่งมา 40,000 กิโลนะครับ step ต่อไปเดี๋ยวไปดูในตำแหน่งของผู้ขับขี่กันครับ มาเริ่มกันที่ในตำแหน่งของผู้ขับขี่ต่อนะฮะผมเปิดประตูแล้วท่านผู้ชมบุหนังเห็นไหมครับ หนังสีดำนะฮะนุ่มๆเลยนะครับเท้าแขนได้ตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้ออโต้เห็นไหมฮะกระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง 4 บาน central lock ล็อกกระจกปรับกระจกซ้ายขวานะฮะและนี่ memory seat ของเบาะไฟฟ้า 2 ตำแหน่งนะครับมือเปิดเป็นโครเมียม ถัดมานะฮะทางขึ้นท่านผู้ชมเห็นไหมครับเบาะหนังปรับไฟฟ้านี่ เห็นไหมฮะเบาะหนังปรับไฟฟ้านะฮะมีดันหลังด้วยนะฮะสภาพปีกเบาะยังดีอยู่นะฮะสำหรับรถที่วิ่งมา 40,000 โล 40,000 กว่าโลนะฮะก็ถือว่ายังเนี้ยบอยู่นะฮะนี่ขนาดยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ และนี่ไอ้ที่เปิดนะฮะฝาถังน้ำมันที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ มาต่อกันที่พวงมาลัยครับท่านผู้ชม เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะหุ้มหนังเห็นไหมฮะ เดินด้วยด้ายสีแดง เห็นไหมครับสไตล์ Extremo นะแล้วตัดด้วยลายไม้นะครับตัวนี้สามารถที่จะรับสายวางสายได้มี cruise control นะฮะเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้และยังมี paddle shift เห็นไหมปรับเปลี่ยนเกียร์ที่คอพวงมาลัยนะฮะซ้ายเป็นลบขวาเป็นบวกนะครับที่เรือนไมล์เห็นไหมฮะ ด้านซ้ายเป็นวัดรอบพร้อมเกจความร้อนตรงกลางเป็นค่าต่างๆของตัวรถไมล์ 45,000 โลแม่เจ้าน้อยจริง นะครับ ด้านขวาเป็นตัวเลขบ่งบอกความเร็วนะฮะท่านผู้ชมและนี่ นะพวกนี้เป็นparking sensor blind spot monitor นะเตือนจุดอับสายตาก่อนจะแซงการลื่นไถลกระจกหูช้างปรับพับไฟฟ้า push start โดยรวมใหม่ท่านผู้ชมเนี่ยลายไม้คอนโซลก็เดินด้วยด้ายสีแดงสวยงาม นะครับยังใหม่อยู่นะรถใช้งานน้อยนะครับไม่ช้ำใช้คำว่าไม่ช้ำนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปดูคอนโซลตรงกลางกันต่อครับ เริ่มจากหลังคาครับท่านผู้ชมใหม่นะฮะใหม่มากนะไม่มีรอยเจิมรอยยันเห็นไหมฮะนี่ไฟส่องสว่างที่ใส่ กรอบแว่นนะครับที่บังแดดเปิดมาก็มีไฟมีกระจกนะฮะ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติกระจกมองหลัง นะครับเสา A มีแอร์แบ็กนะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยนะฮะนี่โตโยต้าครับสติกเกอร์นะฮะ เขาให้ศูนย์ให้เข้าศูนย์ครั้งต่อไปนะท่านผู้ชม วันที่ 21 เดือน 11 นะพฤศจิกา 67 ปลายปีที่เลขไมล์ 55,000 นะฮะให้ไปเข้าอีกทีหนึ่ง นะฮะนี่เห็นไหมเขาเข้าศูนย์ Toyota SPI นะครับ กระจกบานหน้าไม่มีรอยแตกร้าวรอยสะเก็ดหินไม่มีติดฟิล์มลามิน่ามาแดชบอร์ดคอนโซลสีดำนะครับสวยงามเดินด้วยด้ายเห็นไหมเดินด้วยด้ายสีแดงแอร์แบ็กลายไม้เก๊ะใส่ของอันใหญ่นะครับคู่มือต่างๆอยู่ครบนี่นะฮะ แล้วก็ดูความใหม่ท่านผู้ชมเห็นไหมเบาะเบอะใหม่มาก นะครับยังเนียบอยู่เลยนะคอนโซลตรงกลางนะฮะถัดลงมาจากนาฬิกาเป็นช่องแอร์ navigator ตัวนี้เป็นกล้องมองหลังด้วย นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นน้ำมันที่ไม่กักออปชั่นนะฮะถ้าเป็นตัว 2.0G เนี่ยไม่มีพวกนี้นะ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะฮะท่านผู้ชมแยกอิสระให้ซ้ายและขวานะครับตรงนี้ม่านไฟฟ้าด้านหลัง ใส่ของกระจุกกระจิกนะฮะและนี่เป็นเก๊ะใส่ของ นะครับเสียบ USB ได้เสียบ power outlet ได้นะครับตรงนี้ตกแต่งด้วยลายไม้นะคอนโซลเกียร์เป็นเกียร์ถุงนะฮะ6จังหวะ ตรงนี้ก็เป็นเก๊ะนะใส่ขวดน้ำนี่หัวเกียร์ลายไม้ใหม่มาก นะครับ นี่ wireless charging ครับท่านผู้ชม นะสามารถชาร์จแบตเตอรี่นะมือถือแบบไร้สายได้ก็วางไปปุ๊บ น้ำกดก่อนนี่ เข้าไหม ของผมอันใหญ่นะ เข้า โอเคนะครับที่เท้าแขนเลื่อนได้เปิดขึ้นมาเป็นเก๊ะใส่ของท่านผู้ชม โดยรวมโอเคเลยนะฮะสำหรับรถที่วิ่ง 40,000 กว่าโลหายากนะ หายาก หายาก นะ รถกี่ปี ปี 17 18 19 20 21 22 23 24 7 ปีกว่าวิ่ง 40,000 โล ปีหนึ่งใช้งานหลักพัน นะฮะน้อยมากๆน้อยจนผมตั้งข้อสงสัย ตั้งข้อสังเกต นะไม่ใช่ว่าโอ้โหได้ของไม่น้อยมาแล้วก็ จะ โพลธนาไปเลยนะก็ต้องเช็คก่อนท่านผู้ชมนะฮะมันน้อยจริงหรือเปล่ามันโดนทำมาให้น้อยหรือเปล่านะฮะแต่ดูจาก นะฮะโดยรวมนะประวัตินะผมเช็คประวัติก่อนนะประวัติจากโตโยต้า นะครับในการ maintenance ของเขาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยสอดคล้องกันและเข้าสู่ล่าสุดก็เมื่อต้นปีที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับเลขไมล์ประมาณ 40,000 นะฮะท่านผู้ชม ก็โดยรวมก็สอดคล้องคันนี้วิ่ง 45,000 กิโลจริงแท้แน่นอนครับ step ต่อไปเดี๋ยวพาไปลองขับกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมผมออกบนถนนจริงแล้วนะฮะกับเจ้า Camry EXTERMO ปี 2017 นะครับเบนซินล้วนนะฮะเป็นตัวท็อปสุดนะครับ ของเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีนะฮะ เป็นตัวแต่งพิเศษครับท่านผู้ชมนะฮะออกห้างป้ายแดง 1,525,000 บาทนะครับ วันนี้เหลือแค่ 629,000 บาทเท่านั้นกับเลขไมล์ 40,000 กว่าโล นะครับก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ ราคาหล่นนะฮะท่านผู้ชมราคาหล่นนะครับเป็นเบนซินล้วนดูแลรักษาง่ายไม่จุกจิก นะฮะใช้ได้แบบยาวๆเลยครับท่านผู้ชม นะฮะแล้วไมล์แค่นี้เองนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นรถที่ดูแลรักษาง่ายคุ้มค่าสมรรถนะดี นะครับไม่จุกจิกอ่ะนะฮะไม่ว่าจะเราจะ maintenance เนี่ยก็ ไม่แพง อะไรเทียมอะไรเทียบอะไรแท้หาง่าย นะครับ feeling ในการขับก็ Camry แหละครับท่านผู้ชมนะฮะ สะดวกสบายนะครับที่นั่งกว้างทัศนวิสัยดีแอร์เย็นเร็ว เห็นไหมฮะพวงมาลัยจับเต็มไม้เต็มมือกระชับมือเบาะนั่งสบาย เนี่ยช่วงล่างก็นิ่มนวล นะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับเบนซิน ให้พละกำลังสูงถึง 167 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 199 นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 จังหวะนะฮะ อัตราการสิ้นเปลืองเนี่ยท่านผู้ชมอยู่แถวแถว 12 12 13 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ถ้านอกเมืองยาวๆก็อาจจะได้มากกว่านี้ นี่ 106 นะเนี่ยลงคอสะพาน ก็นิ่งๆเนียนๆนะท่านผู้ชม รถยังใหม่อยู่นะไม่ใช่รถยังใหม่รถใหม่มันน้อย ช่วงล่างดี เบรกโอเค ใครหาอยู่นะท่านผู้ชมตัวนี้ผมคิดว่าคุ้มค่า คุ้มค่า นะครับ ในการที่จะซื้อรถสักคันหนึ่งแล้วจะใช้ไปอีกหลายๆปี นะครับ เนี่ยไปได้หลายคนภายในสะอาดเรียบร้อยนะฮะบอดี้ไม่ถึงกับสวยมากนะฮะแต่ไม่ชนหนัก ไม่ชนหนักก็มีริ้วรอยการเก็บสีการเก็บ นะฮะ ต่างๆนะครับก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ได้อย่างเสียอย่างนะฮะท่านผู้ชม แต่ถ้าใจผมนะราคานี้ไมล์นี้สภาพนี้เอา ก็เชียร์ก็คิดว่าคนที่ซื้อรถกับผมไปก็จะไม่โทรกลับมาตำหนิผมภายหลังว่าผมแนะนำอะไรที่มันตรงไปตรงมาเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ผมก็เชื่อว่ารถคันนี้มันจะไม่จุกจิก ด้วยประสบการณ์ของผมนะฮะดูแลง่าย ตัวแต่งด้วยนะฮะฟังก์ชันครบ ใครหาอยู่นะท่านผู้ชม โทรหาผมได้เลยนะฮะที่เบอร์ 0915577695 ผมเบียร์วิสารออโต้คาร์นะครับ รับสาย 24 ชั่วโมง นี่ไม่เห็นเรา <laughs> โอเคนะครับขับรถให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับท่านผู้ชม คุณพี่ตำรวจนะฮะเขาไม่มีปัญหาอะไรกับเราแน่นอนถ้าเราทำถูกต้องถูกไหมฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบขับขี่ความเร็วการ รักษากฎจราจรนะฮะถ้าเราทำถูกต้องไม่ต้องไปกังวลอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าผ่านด่านหรืออะไรเงี้ยผมก็จะนะฮะอำนวยความสะดวกให้เขา นะครับถ้าเจ้าก็ค่อยๆขับช้าๆนะฮะบางทีก็ลดกระจกถ้าเขาเรียกเราก็ลดกระจกกลางคืนผมก็เปิดไฟ นะครับก็แสดงใบขับขี่ เท่านั้นเองนะครับ นอกเสียจากว่า <laughs> ผมจะขับเร็วแล้วผมโดนใบสั่ง ตามมานี่แหละนะฮะ หรือ พลยิงอ่ะซุ่มกล้องอันนั้นอ่ะ สายเอเชียเนี่ยขึ้นเหนือเจอเยอะ <laughs> เส้นสิงห์บุรีเนี่ยท่านผู้ชมเป็นโดนเลยป๊าบได้เลยนะฮะ โอเคท่านผู้ชมคันนี้นะใครสนใจก็โทรหาผมนะครับจะเป็นอีกหนึ่งคันนะ ที่มันจะอยู่กับผมไม่นานด้วยสภาพแบบนี้นะครับ โอเค คันนี้ผมยก2นิ้วให้ได้นะแบบไม่ตะขิดตะขวงใจนะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมและนี่คือ TOYOTA CAMRY 2.0 G EXTERMO ปี 2017 สีดำนะฮะออกห้างป้ายแดง 1,525,000 บาทวันนี้ผมขายแค่ 629,000 บาทเท่านั้นเลขไมล์ใช้งานไปแล้ว 40,000 กว่าโลนะฮะประวัติมีที่ศูนย์โตโยต้านะครับคู่มือกุญแจสำรองอยู่ครบเจ้าของใช้มือเดียว นะฮะเจ้าของใช้มือเดียวซื้อสดมาเลยเป็นคุณผู้หญิงนะฮะแล้วก็รถคันนี้ ยังมีประกันภัยชั้นหนึ่งติดรถอยู่นะครับ ใครหาอยู่นะฮะคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันเลยท่านผู้ชมที่น่าสนใจที่น่าใช้และน่าซื้อในราคานี้นะครับบอดี้อาจจะมีแกะมาบ้างมีการถอดมาบ้างแต่ผมรับประกันได้เลยว่ามันไม่ชนหนัก ไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเลขไมล์แท้ตรงนี้ระบุสัญญาซื้อขายได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม 629,000 บาทเนี่ยจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแต่ถ้าจะให้ผมแนะนำดาวให้เยอะผ่อนให้น้อยปีหรือไม่ซื้อสดไปเลยนะครับถึงจะคุ้มค่าใครหาอยู่โทรหาผมเลยนะคันนี้จะอยู่ไม่นาน 0915577695 ผมรับสายเองครับท่านผู้ชมขอย้ำจุดยืนครับผมนำเสนอด้วยความจริงใจนะฮะมีแค่รถยนต์เท่านั้นที่เป็นสื่อกลางที่จะทำให้คุณกับผม มาเจอกันครับ ไม้ 40,000 หาได้ที่ไหนในตลาดรีบเลยครับ